อ๋อคุณลุงครับ คุณลุงมั่งมี ไปพักก่อนก็ได้นะ อย่าเพิ่งมาทำสวนเลย ผมไม่ว่าหรอกนี่คุณลุงมั่งมีนะครับ แกเพิ่งเข้ามาทำงานในสวนผมได้ไม่นานนี้เองกำนันครับ ขอบคุณที่ให้ลุงทำงานที่นี่นะ ลุงไม่รู้จะอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ ขอบคุณมากเอ้ยลำพังลุงเองก็ไม่มีครอบครัวหรอกนะ เดี๋ยวลุงทำสวนต่ออีกนิดเดียวนะ โอ้ลุงนี่ขยันจริง ๆ เลยนะครับ งั้นก็ตามสบายได้เลยนะลุง เดี๋ยวผมขอไปทำงานที่อื่นก่อนครับ นี่คือเรื่องราวของคุณลุงมั่งมี แท้จริงนั้นเขาเองก็มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาต้องการปกปิดตัวตนเพื่อไม่ให้รู้ว่าตัวเองนั้นยังมีชีวิตอยู่จากลูกสาวคนนี้
ไงพรีมกว่าแกจะมาหาฉันที่ไร่นะเนี่ยจะว่าไปแม่ของแกให้มาที่นี่ด้วยเหรอฉันดีใจที่แกมาหาฉันนะ
เออจริงๆแม่ก็ไม่ให้มาหรอกแต่ว่าฉันแอบมานะถ้าแม่รู้ว่าฉันแอบมาตามหาพ่ออีกแล้วแล้วก็แม่คงไม่ให้มาหรอกแบบนี้นี่เองเอ๊ะเอ๊ะ
น่ะ โอ้
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
ว้า
นี่เพื่อนผู้ใหญ่บ้านอายเหรอเนี่ย
ว เออคือว่ายังไงคะ
เฮ้ยดูเหมือนจะมีคนสนใจเธอด้วยแหละกำนันแม็กซ์เวลนะคนนั้นน่ะเป็นเพื่อนของฉันเองดูท่าทางเนี่ยจะเขินเธอเอาเรื่องเลยนะนั่นน่ะ
สวัสดีนะกำนันแม็กซ์เวลเราชื่อพรีมเรามาหาพ่อน่ะ
อ๋อแล้วเธอเจอพ่อหรือยังเหรอเดี๋ยวฉันจะช่วยอีกแรงก็ได้นะเฮ้ย
ว้าเหยียบเท้า <laughs> ตลกจังเลยอะกำนันแม็กซ์เวลน่ะเป็นแบบนี้แหละ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะยายผู้ใหญ่บ้านอายอะไรเนี่ยน่าอายชะมัดเลย
เฮ้ยอะไรอะก็มาซุ่มซ่ามต่อหน้าผู้หญิงเองอะโง่ชะมัดเลย
เขาน่ารักจังเลยนะโอ้โอ้แล้วนี่โดนเส้นหรือไงเนี่ยฮะเดี๋ยวนะเหมือนเขาลืมหมวกเลยอะเก็บหมวกให้เขาดีกว่า
นี่กำนันแม็กซ์เวลโอ้ยแล้วก็รีบเดินจังเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปให้เขาดีกว่าเนาะน่ารักจังเลยอะ
โอ้
อุ้ยทำไมยายผู้ใหญ่บ้านอายต้องหัวเราะฉันต่อหน้าผู้หญิงด้วยเนี่ยฉันอายพรีมหมดเลยแต่ว่าพรีมก็น่ารักดีหรอกอุ้ยไม่น่าไปคบกับผู้ใหญ่บ้านอายเลย <laughs> ยังนึกถึงรอยยิ้มของพรีมอยู่เลยอะ
แต่เธอก็ดูน่ารักดีนะเนี่ย
กำนันแม็กเวลบอกใครน่ารักหรอครับเอ้าลุงมีมาแต่ไหนเนี่ยผมเห็นคุณยิ้มหัวเราะร่าเริงมาแต่ไกลเลยอะผมเพิ่งมาแต่ไร่ข้างหลังนี่ครับอ๋อพอดีว่าผู้ใหญ่บ้านอายน่ะพาเพื่อนมาที่ไร่อะครับผมอะโมโหยายนั่นชะมัดเลยอุตส่าห์แบบว่าชมคนนึงแล้วคนนึงก็มาหัวเราะให้คุณลุงคิดดูสิมีคนเข้ามาในหมู่บ้านเราเหรอเอองั้นเดี๋ยวผมจะไปเก็บส้มมาให้แล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนผู้ใหญ่บ้านอายแล้วก็กำนันแม็กซ์เวลอยากจะกินน่ะอ๋อขอบคุณมากเลยนะลุงโอ้ยผมรู้สึกว่าเหมือนผมเจอเนื้อคู่เลยอะ
เนื้อขี้เนื้อขี้นี่เธอจะเอาหมวกไปให้กำนันแม็กซ์เวลงั้นเหรอวันนี้น่ะตามหาพ่อเธอทั้งวันยังไม่เจอเลยพี่พี่เจอพ่อของเธอหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยพี่ไม่เจอหรอกจ้ะพี่ขายของที่นี่ทั้งวัน
หนูไม่รบกวนหรอกค่ะแต่ว่าเดี๋ยวฉันมาใหม่นะฉันขอกลับบ้านก่อนแล้วกันหนูชื่อพรีมนะพี่
โอ้ยคนนี้เขาเป็นนักร้องเลยนะแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านนอกเราด้วย
อ่ะยินดีที่ได้รู้จักนะ
เออน่าเสียดายจังเลยนะวันนี้ฉันไม่เจอพ่อ
เดี๋ยวไว้วันหลังฉันมาใหม่นะ
นี่คือการไปบ้านนอกที่คุณแม่ฉันน่ะไม่ชอบมากๆแต่ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ฉันน่ะได้ไปที่สถานที่นั่นอะโอะแม่
มีความสุขมาแต่ไกลเลยนะไปทำอะไรมาตัวเปื้อนไปหมดแล้วนะลูก
คือหนูอะไปเที่ยวมาค่ะ
แล้วก็หนูไปที่บ้านนอกมาด้วยนะแม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปแบบนั้นแม่ไม่ชอบนะฮะ
แม่หนูผิดอะไรเนี่ย
คราวหลังแม่สั่งห้ามเลยนะมานี่เลยตัวก็เปื้อนแม่จะหวีผมดีๆให้อุ้ยลูกสาวแม่คนเดียวเนี่ยหยุดความคิดโง่ๆว่าจะตามหาพ่อแกเลยนะ
แม่ฉันรู้ทันทุกทีเลยอ่ะฉันผิดอะไรเนี่ยแต่ก็เป็นพ่อหนูนะหนูก็ต้องตามหาสิ
ไม่ได้ถ้าแกไปอีกนะฉันจะตัดค่าขนมแกเลยจำไว้ไม่ต้องไปติดต่อเจ้าคนคนนั้นหรอกฉันเป็นคนเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กๆฉีดน้ำหอมเข้าไว้แล้วก็อย่าไปที่บ้านนอกนั่นเองเฮ้ยเห็นไหมกลิ่นมันเหม็นไปหมดแล้วเนี่ยประจำเลยลูกสาวของฉันน่ะ
แม่คิดเหรอว่าหนูจะยอมอ่ะเขาเป็นพ่อของหนูนะสักวันหนึ่งหนูจะต้องตามหาเขาให้ได้
โอ้ยปวดหลังจังเลยอ่ะอยากนั่งพักจัง
โอ้ยนี่คุณลุงลุงมั่งมีพักก็ได้
โอ้จะพักได้ไงล่ะเดี๋ยวพรวนดินอีกนิดเดียวก็ใกล้เสร็จแล้วกำนันแม็กซ์เวลก็กำลังจะมาแล้วอ่ะ
กำนันแม็กซ์เวลเนี่ยชอบใช้ลุงอยู่เรื่อยเลยเนาะว่าแต่ไปไหนแล้วเนี่ยกำนันแม็กซ์เวลอะ
<coughs> มีอะไรงั้นเหรอผู้ใหญ่บ้านอายมากวนคุณลุงมั่งมีแต่เช้าเลยนะ
ไรกันอะฉันก็แค่มาขอส้มกินเท่านั้นเอง
<laughs> ทั้งสองคนน่ารักจังเลยนะ
โอ้ยลุงอะอย่าหัวเราะดิฉันเขินหมดแล้วเนี่ยเออนี่กำนันแม็กซ์เวลมานี่ซิฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
เออพอเห็นเด็กรุ่นนี้แล้วก็คิดถึงลูกสาวจังเลยนะป่านนี้จะโตเป็นสาวหรือยังลูกเอ้ย
นี่แม็กซ์เวลนายคิดว่าคุณลุงมั่งมีมีครอบครัวปะเอ๊ะเอ๊ะนั่นมันเพื่อนของฉันนี่นะ
เอ้ยเธอ
<laughs> ฉันขอโทษฉันแอบแม่มาน่ะคือฉันเอาหมวกนายกลับบ้านเอามาคืนแล้วนะ
เออขอบคุณนะ
เฮ้ยเธอแอบแม่มาหาพ่ออีกแล้วใช่ไหมแล้วสรุปเจอพ่อเธอหรือยังเนี่ยอืมก็ยังนะสิทำยังไงดี
โอ้เกือบลืมไปเลยเนอะว่าเราอะต้องตามหาพ่อให้เธอนี่นะขอบคุณที่เอาหมวกมาให้นะ
โอ้นายจะช่วยฉันอีกเลยงั้นเหรอขอบคุณนะ
ใช่เดี๋ยวฉันช่วยช่วยได้เยอะกว่าผู้ใหญ่บ้านอายอีกนะบอกให้
เฮ้ยนายจะบอกฉันว่าฉันไม่มีประโยชน์หรือไงฮะ <laughs> น่ารักจัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ลุงลุงช่วยด้วยวัวจะคลอดลูกแล้วลุง
เอ๊ะวัวเหรอ
กำนันสแม็กเวลแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอายอยู่ไหมลุง
ตอนนี้วัวของผมน่ะดูเหมือนมันจะแท้งลูกด้วยนะผมทำคลอดวัวได้ครับเดี๋ยวผมจะเรียกกำนันให้นะกำนันแม็กเวลมานี่แล้วมีเรื่องด่วนแล้ว
เอ๊ะดูเหมือนคุณลุงมั่งมีต้องการความช่วยเหลือนะไปกันเถอะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อะไรนะวัวจะคลอดลูกงั้นเหรอ อดทนไว้นะเอ๊ะอดทนไว้นะครับผมมาแล้วครับดูเหมือนว่าขี้มันจะตันอยู่ข้างในด้วยนะเนี่ยต้องหาที่จกนะครับเนี่ยคือผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะลุงอึ๊บอีกนิดเดียว
โอ้ยสรุปวัวจะคลอดลูกหรือว่าจะคลอดขี้เนี่ยงงไปหมดละโอ้คุณลุงมั่งมีเก่งมากเลยอะแต่ว่าไปนะไม่มีใครรู้ว่าคุณลุงเป็นใครมาแต่ไหนแต่คุณลุงก็ช่วยเราได้สู้ๆนะคุณลุงคนนั้นงั้นเหรอคุ้นๆจังเลยแฮะแต่ว่าจะใช่หรือเปล่านะเอ๊ะเธออย่าไปคิดว่าคุณลุงมั่งมีเป็นครอบครัวเธอนะเพราะคุณลุงมั่งมีเคยบอกกับพวกเราว่าเขาไม่มีครอบครัวนะแบบนี้นี่เองงั้นเดี๋ยวเราไปยืนดูวัวคลอดลูกดีกว่าเนาะน่าสนุกจังเลยที่นี่อะ
อดทนอีกนิดนึงนะโอ้ยทำยังไงก็ไม่ออกกำนันแม็กซ์เวลมาสลับที่ทำงานกันเร็วเออเดี๋ยวลุงน่ะไปเอาอุปกรณ์ทำคลอดมาก่อนนะจะได้ออกมาเร็วๆได้ได้ลุงเดี๋ยวผมเนี่ยจะสวนน้องออกก่อนแล้วกันนะคุณลุงรีบไปเถอะ
โอ้ยอดทนอีกนิดเดียวนะ
ฮึบ
ปวดตูดมา
อัพอีกนิดเดียวอึ๊บโอ้ขี้เยอะจัง
โอ้ย
สงสารวัวชะมัดเลยอ่ะมันจะไหวไหมเนี่ย
เอ๊ะหน้าคุ้นๆจังเลยอะเขาไม่มีครอบครัวจริงเหรอ
อืมสาวน้อยคนนี้เอ๊ะเอ๊ะคุ้นๆจังแฮะ
นี่ลุงวัวเป็นไงบ้างอะมันจะคลอดลูกหรือว่ามันจะขี้
อ๋อตอนนี้เนี่ยขี้ตันตูดมันไว้อยู่ลุงต้องไปหาเครื่องมือน่ะไปก่อนนะ
หนูไปด้วยสิหนูเองก็เคยตามพ่อไปตอนเด็กหนูขอไปด้วยนะลุง
เออทำไมเหมือนลูกสาวเราจังเลยอ่ะ
นะคะหนูขอไปช่วย
อ๋องั้นก็ตามลุงมาก็ได้นะหนูน้อย
แปลกจังเลยอ่ะเหมือนรู้สึกว่าเขาคือพ่อของเราเลย
เออเหมือนลูกของเราเลยแฮะ
คุณลุงคะหนูขอกินส้มก่อนได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะคุณพ่อชอบเอาส้มให้หนู
อ๋อชอบกินส้มเหมือนลูกลุงเลยนะเอ้ย
อร่อยจังเลยอ่ะ หนูกินส้มแล้วหนูก็คิดถึงพ่อ
เอ้าอย่าร้องไห้สิเดี๋ยวเขาจะว่าลุงรังแกหนูนะไม่เอาไม่เอา
ตอนเด็กๆหนูเคยวิ่งไปที่สวนส้มกับพ่อแต่ว่าวันหนึ่งแม่ก็พาหนูออกไปจากที่นั่นเพราะว่าแม่ไม่ชอบพ่อ
อ๋อน่าสงสารจังเลยนะคุ้นๆน่ะ
คุณลุงคะคุณลุงดูภาพใบนี้ให้ได้ไหมเดี๋ยวหนูเอาให้นะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เวลานี้สิ
เอ้าอยากจะเอารูปหนูให้ดูตอนเด็กอะไม่ทันซะแล้ว
โอ้ยไม่ได้วัวจะออกลูกแล้วเราต้องช่วยวัวก่อนเอาละผมเองก็เคยเป็นสัตวแพทย์มาก่อนเราต้องไปช่วยเหลือวัวเพิ่มโอ้ยหนักชะมัดเลยอะ
เอ๊ะคุณลุงให้หนูช่วยนะหนูอุตส่าห์มาช่วยลุงเอามานี่เลย
เอ๊ะ
ไว้เดี๋ยวหนูจะให้ดูรูปภาพนะแต่ว่าให้หนูถืออันนั้นเถอะ
เออเป็นเด็กดีจังเลยนะงั้นไปกันเถอะ
โอ้คุณลุงคนนี้ใจดีมากๆอะเขาเห็นสัตว์นะสำคัญกว่าเขาก็เลยต้องไปช่วย
กำนันแม็กซ์เวลฉันมาแล้วมานี่แล้วสลับกันเดี๋ยวผมจะช่วยทำคลอดเองนะผมได้อุปกรณ์มาละ
เ
หนึ่งสองสามอดทนไว้นะนี่เนี่ย
ออโอ้ปวดตูด
เอ้าพรีมเธอก็มาดูด้วยเหรอหนึ่งสองสามเห็นแบบนี้แล้วไม่กลัวใช่ไหมล่ะ
ไม่เลยฉันได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยแหละแล้วก็คุณลุงคนนั้นก็เก่งมากๆเลยนะเหมือนพ่อฉันเลยฉันคงจะคิดถึงพ่อฉันมากกว่าแหละ
อะไรเนี่ยผู้ใหญ่บ้านไอหลบมานอนใต้ต้นไม้งั้นเหรอโอ้ยดูสินอนน่ะน้ำลายยืดหมดแล้วมั้ง
หืมลูกสาวของฉันบอกว่ายังไงตอนนี้ฉันตาม จี พี เอส ไปได้แล้วไม่รับโทรศัพท์เลยนะฮัลโหลฮัลโหล ฉันมั่นใจได้เลยว่าลูกสาวตัวดีของฉันไปที่บ้านนอกเพื่อไปหาเจ้าหมอนั่นน่ะไม่ได้การและฉันไม่ชอบสามีคนนั้นที่มันจนน่ะฉันไม่ยอมให้มันไปเจอลูกหรอกเฮ้ยฉันจะพาลูกสาวกลับมาจากไร่แห่งนั้นให้ได้ฉันรู้ดีว่าลูกของฉันไปที่ไหน
เออเอาละเจ้าวัวปลอดภัยแล้วนะแค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วเย้สรุปเจ้าวัวขี้ไม่ออกนี่เองผมก็นึกว่ามันจะคลอดลูกเฮ้ยโชคดีนะเจ้ากังหันลมที่คุณลุงเขาช่วยไว้อะขอบคุณซะนะ
ขอบคุณนะหมู
เฮ้ยวัวร้องซะน่ากลัวเชียว
เอาล่ะฉันจะให้ดูรูปตอนเด็กของฉันนะฉันว่าจะเอามาให้พ่อดูอะ
อุ๊ยรูปตอนเด็กเธอน่ารักจังเลยอะพริมฉันเชื่อว่าเธอจะได้เจอพ่อเธอเร็วๆนี้นะผู้ใหญ่บ้านอายตื่นได้แล้วมั้ง
โอ้ยฉันแกล้งนอนหลับย่ะไหนขอดูหน่อยรูปเธอน่ะโอ้น่ารักจังเลยนะอ้าว
เอ้าจับดีๆสิเฮ้ย
เฮ้ยลมพัดรูปเธอไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ฟี ฟึบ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 
เอ๊ะรูปนี้เป็นของใครกันนะขอเก็บมาดูหน่อยแล้วกันอืมคุ้นๆจังเลยนี่มันเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันลูกสาวของฉันนี่นี่ใครเป็นเจ้าของรูปสามคนนี้บอกลุงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊ะรูปใบนั้นที่หนูอยากจะให้ดูยังไงล่ะ
รูปของหนูเองค่ะคุณลุงรูปของหนูงั้นเหรอ
คุณลุงคะรูปนั้นหนูอยากจะให้คุณลุงดูตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่จริงลูกสาวของฉันคือเธอเหรอเนี่ยไม่ไม่จริง ไม่ได้สิเธอจะต้องไม่เห็นผมในสภาพนี้ไม่ได้ ไม่เอา
เอ๊ะลูกของคุณลุงคือเธองั้นเหรอ
คุณลุงมั่งมีมีครอบครัวอยู่เหรอเนี่ยฉันว่าเธอรีบไปหาพ่อเธอเถอะแล้วลูกสาวของฉัน
พ่อพ่อจริงเหรอเนี่ย
โอ้ลูกพ่อเองพ่อขอโทษที่โกหกนะ
และในที่สุดฉันเองก็ได้เจอพ่อ
ลูกสาวของพ่อโตเป็นสาวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยน้องพรีมพ่อขอโทษนะที่หนีออกจากบ้านไปแบบนั้นน่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่อยากจะให้คุณพ่อเจอกันกับหนูหรอแล้วก็ทำไมต้องเลิกกันด้วยอ่ะหนูใช้เวลาตั้งสิบปีในการตามหาพ่อ
เออเพราะว่ายิ่งเราแต่งงานกันไปพ่อก็เริ่มทำให้ครอบครัวน่ะจนลงเรื่อยๆแม่เองก็เลยไม่ชอบยังไงล่ะ
แบบนี้นี่เองแล้วแม่ก็พยายามทำให้หนูน่ะไม่เจอกับพ่อแต่ตอนนี้เราได้เจอกันแล้วนะพ่อ
โอ้ลูกสาวของพ่อน้องพิมพ์
ซึ้งชะมัดเลยอ่ะนาย
ไปร้องไห้กับเขาทำไมเนี่ยฮะเป็นครอบครัวเขาหรือไงเธอน่ะหยุดร้องไห้
เฮ้ยคุณมันอินนี่นะนายไม่รู้เลยไงฮะนายอ่ะคนไม่มีหัวใจยังไงเล่า
เอ๊ะ นี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊ะนายดูผู้หญิงคนนั้นสิ
ไหน
นั่นมันแม่ของพรีมนี่นะว้าย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทั้งสองคนออกจากกันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ให้เจอกันหยุดเดี๋ยวนี้
เออพ่อจ๋า
เอ๊ะคุณ
แม่แม่มาได้ไงเนี่ย
เออผมอธิบายได้นะ
ไม่ต้องมาอธิบายให้ฉันฟังลูกสาวของฉันต้องอยู่กับฉันกลับมานี่เลยนะพิมพ์
แม่ไม่เอา
พ่อแกมันจนขนาดนี้แกยังจะกลับมาหามันอยู่งั้นเหรอพิมพ์มันนี่
นี่คุณผมขอแค่เจอลูกแป๊บเดียวไม่ได้หรือไงฮะผมเพิ่งเจอลูกสาวนะ
นั่นน่ะสิแม่พวกเราก็แค่ต้องการเจอกันทำไมไม่ต้องเกลียดกันขนาดนี้
ทำยังไงหนูก็จะไม่ยอมกลับไปหนูจะอยู่ที่นี่กับพ่อเอ๊ะลูกพิมพ์ของแม่ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
โอ้ยอะไรกันคุณนายทำไมต้องกีดกันเขาไม่ให้เจอพ่อกับลูกด้วยถามจริง
ทำจนความรวยนี่มันกินได้งั้นเหรอฮะ
พูดไปอย่าว่าเด็กสอนเลยนะป้าน่ะก็แก่มากแล้ว
เอ๊ะไอเด็กคนนี้เนี่ยปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมกันเลยนะ
มันจริงนี่นะมันน่าโมโหที่พิมพ์น่ะอยากเจอพ่อก็ไม่ได้เจอ
เออฉันมันเห็นแก่ตัวเองแต่ฉันน่ะก็ตั้งใจไว้ว่าจะให้ลูกพิมพ์ของฉันเจอพ่อเขาได้เมื่อตอนยี่สิบปีเท่านั้น
เอ๊ะหมายความว่าไงนะ
ฮะ
โอ้ยก็ฉันตั้งใจจะให้เจอกันอยู่แล้ว
นี่หมายความว่าแม่อนุญาตให้หนูเจอกับพ่อได้แล้วใช่ไหม
พ่อหนูดีใจจังเลยอะเฮ้ยมันก็หลายครั้งแล้วที่แกหนีออกมาแบบนี้น่ะแม่ก็คิดเสียใจอยู่หรอกเอาไปนี่แกอยากจะทำอะไรก็ทำเถอะเพราะว่าแกโตแล้ว
แม่หนูขออยู่กับพ่อนะ
ผมสัญญาว่าผมจะดูแลลูกอย่างดีครับถึงแม้ว่าผมจะจนก็ตามนะครับเฮ้
ให้มันจริงอย่างที่แกพูดเถอะฉันกลับแล้ว
เอ๊ะเย้
ในที่สุดพิมพ์ก็ได้อยู่กับพ่อแล้วเนาะ
อุ้ยเกือบติดเชื้อโรคแฮะต้องไปล้างมือ
เฮ้ยนายแม็กซ์เวลนายนี่ตลอดเลยนะแบบนี้ไงล่ะถึงไม่มีแฟนน่ะเชื่อดีใจด้วยนะพิมพ์ได้อยู่กับพ่อแล้วในที่สุดก็เจอนะและหลังจากนี้ต่อไปฉันต้องมีความสุขแน่ๆเลยที่อยู่บ้านไร่อะ
ลูกสาวพ่อโอ้ยทำดีๆลูก
ภาพตอนเด็กก็ย้อนกลับขึ้นมาอีกตอนที่ฉันอยู่กับพ่อ
โอ้ยอิจฉาชะมัดเลยเนาะ
คิดแล้วว่านายต้องอิจฉา ก็ไหนเห็นตอนแรกนายแอบชอบเธอไม่ใช่เหรอ ก็จีบเธอต่อสิ ฉันเป็นกำลังใจให้
โอ้เธอจะให้ฉันจีบงั้นเหรอ เธอจะโอเคหรือเปล่าล่ะ ฉันน่ะคิดว่าเธอจะเสียใจนะ
โอ้ยแหละเขาจะไปเสียใจนะรีบไปเลย ฉันยังอยากจะให้นายมีแฟนแล้วๆไม่ต้องมากวนโอ๊ยฉันอีกต่อไปเข้าใจไหม
เออเธอมาแล้วว่ะ
เออคือแม็กซ์เวลเราเอาส้มมาให้นะขอบคุณที่ดูแลพ่อฉันที่ไร่แห่งนี้นะ ดีใจที่ได้เจอพวกเธอสองคนจ้า
อืมส้มอร่อยจังเลย
แหมแม็กซ์เวลนายเองก็ชอบพรีมไม่ใช่เหรอพาพรีมไปเที่ยวสิรู้แล้วท้ายหมู่บ้านน่ะมีตลาดพาเธอไปนะ
โอ้ดูเหมือนผู้ใหญ่บ้านอายจะไล่เราแล้วอะงั้นไปกับฉันนะ เดี๋ยวฉันพาไปเที่ยวหลังตลาดเนี่ย มีอะไรเยอะแยะให้กินเลยเนอะ
อ้าวจริงเหรอเอาเป็นว่าละครก็ได้จบลงไปแล้วฝากติดตามตอนต่อไปดีกว่านะไม่รู้ว่าจะมา อี พี ไหนแม็กซ์เวลเองก็คงอยากจะมีแฟนแล้วแหละเฮ้อเศร้าจังเลย
Candy Pinky.